กูไม่แคร์หรอกคำของคนและกูไม่สนหรอกคำของใครพวกมึงมันปากที่พากูจนและกูจะสนมันไปทำไมผ่าน3ซีซั่นกูได้แค่มอง ว่าแล้ว
สวัสดีครับ หลังซ้อมวันนี้เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปรู้จักแรปเปอร์มือหนึ่งของเมืองเลยยูไนเต็ดครับ การกินพึ่ง
หนีทำไมวะ
ว่าแล้ว
น้ำตาลเข้าเลือดก่อน
เร็ว
เฮ้ย
นี่ฮะเอามุมนี้ดีกว่านะพี่
พี่การผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลยพี่ผมยังไม่ได้เตรียม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราได้เตรียมตัวแล้ว
เอาอันใหม่อันใหม่อันใหม่พี่การเอาอันใหม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเสียสีนี่หว่าเอาอันเก่าอันเก่าอันเก่าเอาอันเก่าอะ
อันใหม่อันใหม่ มีอันใหม่พี่อยู่นี่
อันเก่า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 
เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวด้วยครับ
เออเอาอันเก่าอันเก่าอันใหม่ไม่เอา
โยโย่เออพี่เติ้ลหิวแหละอย่างเงี้ยเต้นเมียไหม
พี่จับใช่ปะ ปึ๊บ พี่ก็เขี่ยอีกทีนึงเองก็ยังไม่วิ่งพี่ก็รออีก
น้ำตาลเข้าเลือดก่อน
เนี่ยเขารออยู่เนี่ย
ดูนี่ผมตัดจริง
เอาอันเก่าเออพี่จำไม่ได้เหรอ
อันเก่ามันก็ลืม
อย่ามาแบ๊ว
ท่องนานมันลืมเลย
โคตรแบ๊ว
ต้องสดแล้วต้องสดแล้วพี่กัน
โคตรแบ๊วลืมอ่ะโคตรแบ๊วเลย
ตัน
ศิลปินมาลืมเพลงเวงไงวะ เฮ้ยสีนี่ เอาใหม่เอาเก่า
อันนี้ได้ไหม
เอาสี่บาร์พอ
มาเร็ว
สี่บาร์พอ
มันมีคำหยาบอยู่นะพี่ใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราสดก็ได้ครับพี่มันบีดผมลืมแล้วมันเอาจากไหนอะนี่
มาแล้วเนี่ยมาแล้วครับมาพบกับการกินพึ่งเลยเนี่ย ไปสโลไป
กูไม่แคร์หรอกคำของคนและกูไม่สนหรอกคำของใครพวกมึงมันปากที่พากูจนและกูจะสนมันไปทำไมผ่าน3ซีซั่นกูได้แค่มองสั้นสี่กูอยากแค่ลองให้บนมือมึงมีป๊อกเก้าแต่ว่าบนมือกูมีแค่ไพ่ตองกูทำไปไม่สนว่าใครมองกู no name ไอสัตว์ไม่ต้องถามให้มัน
โอ้
พี่หยุดแบบ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบขออีกรอบอีกรอบพี่ อีกรอบอีกรอบ
โอ้กำลังอินเลยเมื่อกี้แบบกำลังโห เนี่ย หลุดทีเดียวไปเลย
โอเคโอเคขอบคุณครับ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 
ครับของคนและกูไม่สนหรอกคำของใครพวกมึงมันปากที่พากูจนและกูจะสนมันไปทำไมผ่าน3ซีซั่นกูได้แค่มองสั้นสี่กูอยากแค่ลองให้บนมือมึงมีป๊อกเก้าแต่ว่าบนมือกูมีแค่ไพ่ตองกูทำไปไม่สนว่าใครมองกู no name ไอ้สัตว์